สวัสดีครับ คนดูครับ วันนี้ผมจะมาแลกชุดและที่ทุกคนเห็นที่ผมแต่งเห็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าผมแค่ผมจะผมผมจะแลกชุด ไม่ใช่ อันนี้คือเพื่อนเฉยๆนะครับผม นำมาแลกชุดนะครับ เสือทองร้านค้าแลกเปลี่ยน ชุดอะไรเนี่ย ช่างแล้วกันนะครับ ผมไม่สนใจนะครับ ไป ยอดไปเลย สวมใส่นะครับ มีสี่ชิ้นนะครับผม น่าดูเด็กจังวะ <laughs> ผมว่าหน้ามันดู ผมว่าหน้าหน้าดูเด็กเด็กมากอะนะผม <laughs> เพื่อนมาอะไรคนดู ได้ยินไหม เออเราไม่ชอบเพื่อนผมตรงนั้นแหละ แป๊บนึงนะครับคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ลองแคนเขาไอ้นี่ เดี๋ยวรอให้ลองแคนเขาไอ้นี่ก่อนนะครับผม เดี๋ยว ใส่ตามเรา โอเค อืมรีวิวบททั่วไปเชื่อเชื่อผมเถอะ เอาสามคนพอ เอ้ยไม่ใช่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 มึงผิด ไป ครับผม นะครับอ่า อ้าวคนดูครับ ทำไม ทำไมผมเจอแต่บอทอะครับคนดู อะไรเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ไม่มีแต่บอทอะ แต่ผมว่าบอทนี้น่าจะยิงแรงนะผมดูดอกละร้อยอะพูดจริงดอกละร้อยยอมรับ นะครับผม ดอกละร้อยเชื่อผมไหม ดอกละร้อยอ่ะพูดจริง ดอกละร้อยอ่ะแรงไม่แรงเนี่ยรู้กันอะ แต่ผมเป็นคนเดียวที่ปราบปราบบอทได้เหมือนกันนะ บอทยิงแรงดอกละร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยผมผมตบมาแล้วนะบางทีอะ ตกใจไงตกใจโดนยิง ขั้นแรกถ้าเจอก็รู้ตัวว่าเจอบอทยิงแรงก็เนี่ย เราให้รีบรีบรีบเก็บเก็บด่วนเลยนะครับคนดู เก็บด่วนเลยคนดูเก็บด่วนเลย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  <laughs> กดท่าเลยหมันไส้ <laughs> อันนี้ผมว่าไม่ใช่บอทละคนดู ทุกคนเชื่อเหมือนผมไหม <laughs> แล้วผมขอโทษคนดูเมื่อกี้ด้วยนะที่ผมกดท่าใส่แบบคนอื่นเนี้ย ไม่ได้มือลั่นนะแต่หมายถึงว่าผมก็ตกใจด้วยแหละประเด็นอะ มีตกใจด้วยเลยกดท่าไม่รู้ตัว
เจ็บบอดว่ะเพื่อน
เห็นไหมอันนี้แค่บอทอันนี้บอทนะอันนี้ถ้าเป็นคนก็ยิงได้เหมือนกันนะบางที แต่ผมว่า ผมก็ยิงคนล่วงได้เหมือนกันเอาง่ายๆนะคนดู
ไม่มีคนจริงแล้ว
ไป
มันไม่ตาย
นะครับคนดูไปโว้ ครับไหนครับคนดูไหน นะครับคนดู
นั่นไงคน คนก่อน
น้องแคนอย่าทำให้ตกใจใครจะเป่า
ก่อนแน่น
เข้าใจไหม ทำให้ตกใจ ไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า เพื่อนผมแบบไอ้นี่แล้วอ่ะ
ตายไปชั่วโมงได้แล้ว
โอ้ยเหี้ย ตอนนี้ผมขออัดตัวนะครับคนดู เดี๋ยวเรามารีวิวชุดอย่างเงียบๆสบายๆกันนะครับผม
โอเค
และนี่ก็คือชุดใหม่ ชุดผู้หญิง
เออ
ชุดอันเก่านั่นนะครับ ชุดอันเก่าแต่เอามาเอาแบบเหมือนของเก่านั่นแหละ แต่ว่า เดี๋ยวเขาเอามาแจกฟรีนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตานะ สวยนะ ผม ถึงจะฟรี ถึงจะฟรี แต่ว่ามันก็เติมนะ
ที่คำนี้ได้ครับเขาเลยเลย
อ้าว แล้ว อ้าว ลองแคนผมตายเว้ย ลองแคนผมตาย รีบเลยครับ คนดูรีบเข้าบ้านเลยครับ คนดู
จากนั้นกลับมา
โอ้ย แม่เจ้า เรารีบ เราต้องรีบชุบด่วนจีนะครับ คนดู เจอสถานการณ์อย่างนี้ เราต้องรีบไปนะครับผม เราต้องรีบไปนะครับผม ตอนนี้ จังหวะนี้ ไม่รีบไปไม่ได้ เพื่อนผม ต้องการความช่วยเหลือ แล้ว กดท่าหน่อยละกันนะ เป็นอย่างนี้คนดูนี่ ไหนวะ อืม บอทยิงแรงซะด้วย บอทยิงแรงซะด้วยนะ หลังกูนะ หลังผมนะ แตกไปดี มาขัดในการในนี่ได้ไงมาอีกรอบหนึ่งครับคนดูอ่าสวย นะผม <laughs> รีวิวรอบที่สองนะครับ ไอ้รอบแรกก็สวยอยู่แล้ว แต่ผมไม่สน ไปครับ คุณดูบะ ก็เจอซองยาวได้แล้วประเด็นอะ ซองยาวซองยาวซองยาว อ้าวเว้ยแล้วผมลืม ลืมใส่สกินอะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปแล้วนะวันละเมืองสองเมือง แต่แบบว่ามันเลยมาละผมว่าเลยมาหลายเมืองแล้วคนดู <laughs> โอ้ย เลยมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนวะ ไหนครับคนดู ว้าว โอ้โหให้เม็ดเดียวด้วย แต่ทุกคนอย่าซีเรียสนะครับผมอันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้ว่าผมยิงบอท ยิงบอทผมก็รู้อยู่ นั้นไม่ต้องมาดราม่าว่าโอ้ยยิงบอททำเก่งไม่ต้องนะครับผม ผมรู้อยู่ว่ามันเป็นบอท รู้อยู่ว่าเป็นบอท ไม่ได้โง่เข้าใจไหม จะว่าไปคนว่าจะ อ่า อ้าว มีคนจะตายแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โห มึงสู้คนสู้ลองแคนผมได้ไงครับนี่ โอ้ ตกทำให้ข้อฐานตกใจ จริงหัวเท่านั้น มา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 ยิงแต่หัวมา วิสองนาทีสองนาทียังทัน
Hey, hey, hey. What are you doing? I don't know. I thought you were somewhere
ยังทันยังทันตอนนี้ยังทัน
Rampage! Actually, I sent it. It was a text. He was looking at it.
ของคนนั้นรถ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 
Relax, Nancy Drew.
เดี๋ยวว่าทันอยู่แล้วอยู่แล้ว บอกแล้ว
Open your eyes.
เพราะว่ามัน นะ หมดเวลาพอดีอ่ะเห็นไหมสองสามหนึ่งศูนย์ หาย ก็สงสัยอยู่แหละว่าตัวมันอยู่ตรงไหนก็ได้
He also these really good books. Do you know those books? That's I have. I hear you, uh, That's what the reason I read the seven-year-old
โว้วโว้วยิงหัวเป็นได้ไหม
He's the only one who can testify before Congress that this shadow faction has taken
เย็ดเย็ดไอ้เหี้ย
Well,
ดีแล้วดีแล้วที่แบบที่แบบ อันนี้ผมทำให้คนดู อันนี้ผมทำให้คนดูดูเป็นตัวอย่างนะ
Find out just how much he is about to keep his mistakes.
ผมก็มีผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้คนดูนะครับ บางทีนะ
Secrecy, his location, and his personnel have been compromised. In fact, I'm sure we're probably unsurveilled as we speak.
Which is why I said everyone home. Even
Call seventeen, I'll see if there's anything on the seven in those contacts as well as I don't
Got it.
Who's seventeen? Former C I A advisor.
The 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 so
Well, that's encouraging.
the you
I'm sorry, why do I have to sign
จะไม่เป็นไรครับต้นเดียว
It's not relevant.
Maybe we should give it
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
And yet they managed to stay one step ahead of all the rest.
ช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวคลิป เดี๋ยวจะให้ดูช็อตเล่นไฮไลท์สามสิบวินะครับผม
What else did we get here?
Now. I'm not going anywhere.
ในคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจากลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Have to be able to get the training so we need to know
เออ จริง แล้วมีคลิปอีก
if
สามสิบ วิไปรับชมได้นะครับ
Thank you. But I just want to let them know those peers.